พี่เพลินอะ พี่เพลิน พี่เพลินขอดูแขวหน่อย ขอดูแขวหน่อย
Oh no!
อ่าขอดูแขวหน่อย แขวหน่อยโอ้แขวสวยเห็นไหมคะแขวสวยแขวขาวเห็นไหม แขวขาวแขวสวยเพราะแม่แปรงฟันนะอ่ะ ฟังนะ ไปหยิบ ตุ๊กตาพระจันทร์ ในตะกร้าให้แม่อ่ะเดี๋ยวแม่ให้พี่ๆดูว่าคือตัวไหน นั่นนะคะตุ๊กตาพระจันทร์โค้งๆชมพูฟ้า อ่ะพี่เพลินคนเก่งไปหยิบตุ๊กตาพระจันทร์มาให้แม่แม่จะไปรอตรงที่ ที่หยิบขนมนะ เร็วๆขนมพี่เจียวรออยู่เร็วๆลุกไปเอาตุ๊กตาพระจันทร์มาให้แม่ เร็วๆไม่ต้องเอาออกยิบมาสวยๆเออ เอาตุ๊กตาพระจันทร์มา no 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 มันรำคาญกิ๊บที่หัว เอาเอาจะได้ไหมตุ๊กตาพระจันทร์น่ะ จะได้ไหมตุ๊กตาพระจันทร์น่ะ ฮะ ไม่ได้กินแล้วนะขนมอ่ะ ไม่ได้กินแล้วนะขนมอ่ะ อ่ะไม่กินใช่ไหมอ่ะไม่กินนะแม่ไปแล้วนะ ตกลงกินไหมขนมมากินไหม ไปหยิบมาตุ๊กตาพระจันทร์อยู่ไหน ตุ๊กตาพระจันทร์อยู่ไหน อย่ามาพยศอย่ามาพยศอย่ามาพยศ เร็วเร็ว เร็วเร็ว เอาเปล่าแม่นับหนึ่งถึงสามนะหนึ่ง สอง สามโอเคปิดคลัง ปิดคลัง เก็บมาคืนแม่เก็บมาคืนแม่ เก็บมาคืนแม่ อ่าแล้วไปเอาตุ๊กตาพระจันทร์มา no no ตุ๊กตาพระจันทร์ในตะกร้า yes นั่งลง ไม่พยศอ่ะกาการเราอ่ะขยับออกมาดีๆ ขยับมาดีๆ เออแล้วก็นั่งดีๆ คอยก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสวัสดีค่ะ เดี๋ยว โอ้โห ติดกิ๊บให้สวยๆชักดิ้นชักงอ ไม่ชอบ อืม อ่ะ แล้วแม่ขอแม่ขอแครอทอีกอันหนึ่งในตะกร้าเร็วแครอทนะแครอทนะ แครอทในตะกร้าในตะกร้า no ในตะกร้า no yes yes เก่ง ว้า เก่งจริงเลยเว้ย เออเว้ยเก่งเหมือนพี่แพนด้าแล้วอ่ะให้อีกชิ้นหนึ่งแล้วก็ไปรอ รอแม่เปลี่ยนเสื้อผ้าแป๊บหนึ่งโอเค ขอบคุณค่ะ ไหนไหน ขอบคุณค่ะคนสวยน่ารักว่ะแหม่มขนนกแม่ออกดอกแล้วเห็นปะ เห็นปะเฮ้ยกินไม่ได้ให้ดมเฉยๆให้ดูเฉยๆนะดูเห็นปะน่ารักปะ นี่ ออกไม่ยั้งเลยค่ะแต่ว่าออกทีละดอกทีละดอก นะนะ เอามาทำไมอีก เสียงด้วยนะมีเสียงคำรามด้วยนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ฟ้องป้าจันนะ เออเออเขาปิดไม่ให้ไปแล้วน่ะดื้อ เอามาทำไมชามอ่ะ ลีลาเยอะด้วยนะลีลาด้วยนะ นี่ ได้ยินไหม เออ เออ พังพังพัง
เขินเหรอ
แก้เขินเหลืออะไรแก้เขินเหลืออะไร แก้เขินเหลืออะไรอุ้ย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  พี่เพลินไปเอาคืนมา เอาชามเราคืนมาลูกชามเราพังหมดแล้ว
ขอก่อนขอก่อน
พี่เพลินไปเอาชามมาก่อน
ขอก่อน
พี่เพลินไม่เคยแย่งอะไรน้องได้เลยแม่เอาแล้วแม่เอาแล้ว เดี๋ยวเหอะ แม่ไม่ได้ใช้ให้ไปหยิบขวดเพราะขวดนี้เพลินเอามาจากข้างล่างอยู่แล้ว เอาลงมาจากข้างบนอยู่แล้วนั่นเอามาทำอะไรเอามาแลกของกินเห็นปะเห็นยัง เดี๋ยวเดี๋ยวรีเพย์ดูกันอีกรอบนะ ฮะ ฮะ
ไม่ได้
ไม่ได้เอาไปให้ป๊าก่อนเอาขวดลงไปให้ป๊าเอาขวดไปให้ป๊าก่อน เอาลงไปใหม่เอาไปคืนป๊าเอาขวดไปคืนป๊าระวังร่วง เอาไปดีๆเอาลงไปคืนป๊าหวายเสร็จโจร เสร็จโจรแล้วทำไงอ่ะแล้วโจรก็ไม่
จะเห่าทำไม
น้องแย่งไงขัดใจ หนูก็ไปเอามาให้ได้ หนูก็ไปเอามา หนูก็ไปเอามาให้ได้สิ ทำไมล่ะก็หนูทำแล้วเหรอ เหรอจิ๋วมันแย่งเหรอ เหรอ หยุดหยุด เออเออ
นั่งลง
ทิ้งเลยนะขวดเนี้ย
นั่งลงดีๆไม่ให้นั่งเฉย
โอ้ โอ้โห ไม่ได้ต้องประจบ ป้าก็ให้เขาหน่อยไอ้จิ๋วจกหัวเขาอีกแล้ว
ๆนี่ดีดีไปลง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 
โอ้โห อ่ะอ่ะให้นั่งทั้งคู่เดี๋ยวเดี๋ยวลงไปข้างล่างลงไปข้างล่างดีๆอย่าป้าให้
ลงมา
อ่ะลงไปดีๆจิ๋วมันตัดหน้าลงไปรอกับป้าเดี๋ยวป้าให้ไป
ลง ลงมาลงมาจะให้
ลงลงไปหาป้าก่อน เออไปเอากับป้า พี่เพิร์นไม่ยอมลงอ่ะน้องก็ไม่ลง
ไม่ได้นะ ลงแล้วโดนโดนจบ
เออ
นี่ คอยคอยคอยดีคอยดีหางอ่ะหางอ่ะ
เดี๋ยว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 
คอย ช้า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  ช้าช้า ให้น้องอันนี้ของน้อง ช้าช้า
จ๋ามาเหรอ
อ๋อจบจบ
เออบอแบไป ลงพี่เพลินลงบอแล้วลงมาลงโน อ่ะไม่ลงเรื่องของเพลินแม่ไปแล้ว ให้ดูนะ นี่คือสภาพ เนี่ยเดี๋ยวก่อนพี่เพลินพี่เพลินลงไปนั่งดีๆให้แม่ดูให้แม่ดูหูดูนี่นี่นี่เห็นไหมนี่นี่ นี่คือสภาพ ที่จิ๋วอมน้ำพ่นใส่หัว ใช่ไหม จิ๋วอะ จิ๋วก็เป็นเหมือนกันนิดหน่อยไม่เยอะ นี่แต่พี่เพลินอะเนี่ย เนี่ยทำไมเป็นงี้อะเนี่ย เนี่ย ฮะ โอ้โหอะไรเนี่ย หมดสภาพเลย ฮะเละเทะ ดู ดูนี่น้ำลายน้ำ อืม โอ้โห โอ้ย โอ้ยโอ้ย นิ่งๆสิ โอเค คัด หยิบอะไรทั้งนั้นขึ้นมาพี่เพลินไม่ถือแล้วในคลังอ่ะพอ ขึ้นมางั้นแม่กับน้องไปแล้วนะ อ่ะไปจิ๋วขึ้นบ้านไปจิ๋วเข้าไปรอหน้าห้องเลยลูกไป ไปเลยพี่เพลินมันดื้อไปแล้วเข้าไปรอเลยไม่ต้องรอพี่เพลินแล้วพี่เพลินมันดื้อมันไม่ขึ้นมา ดูนะเดี๋ยวดูมันนะคะทุกคน น่ะดู มันไปเอามาจนได้ ใครสั่งสอน พี่เพลินพี่เพลินอ่ะ แล้วนี่ไม่ใช่สปอนเซอร์ด้วยนะ เออแม่ซื้อมาให้จากโรงพยาบาลวันนั้นน่ะโอ้โห เนี่ย แล้วก็ส่งไม้ต่อ พี่เพลินเกเรนะเดี๋ยวนี้ เกเรของของแม่โอ๋อะค่ะเพลินมันจะ มึน ดื้อ หูทวนลมฉันจะทำฉันไม่สนมีอะไรป่ะอะไรอย่างเงี้ย จีบไปนั่งรอตรงนู้นเช็ดตัวก่อนไปพี่เพลินมาเช็ดตัวป่ะงั้นเดี๋ยวแม่ถอดเสื้อให้จิ๋วก่อนลูก จิ๋วไปรอก่อนพี่เพลินมาหาแม่ มาให้แม่เช็ดตัวก่อนมาตรงนี้เดี๋ยวให้ขนม จิ๋วเช็ดก่อนใช่ไหมโอเคพี่เพลินมันดื้อเนาะจิ๋วเช็ดก่อนเนาะไปนั่งรอกินขนมอยู่ไหนไปนั่งรอกินขนมตรงไหนไปนั่งตรงไหนไปเลยไปรอกินขนมตรงไหนไหนที่นั่งกินขนมอยู่ไหน จะนั่งตรงไหนเลือก เลือกอ้าวตามพี่เพลินไปจิ๋วตามพี่เพลินไปนั่งลง ไปรอพี่ข้างๆพี่เพลิน จิ๋วมาข้างๆพี่เพลินนั่งดีๆนั่งคอยคอยอ่ะอันนี้ก็เช็ดหูเช็ดหูเช็ดตัวเป่าขนให้แห้งแล้วเฮ้ย นั่งลงคอย จิ๋วมานั่ง จิ๋วนั่งก่อนจิ๋วนั่งตรงนี้ จิ๋วไม่ไม่โดดแม่มานี่นั่งลงคอยคอยนะคอย คอยใจเย็นๆเวลาไปไหนมันจะได้คอยได้ห่วยอ้าว โอ้โห นั่นนั่นนั่น ช้าช้า พี่เพลินลงนั่งลงคอยคอยคอยอ้าว เนี่ยถึงไม่พาไปไหนออกงงออกงานไงมันคอยบ่ได้เนี่ยโทษใครไม่ได้อีแม่นี่แหละ สอนลูกไม่ได้หยุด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  stop หยุดอีตัวเล็กนี่แสบหยุดเลย ฮึม